คำว่าเมียไม่ใช่แม่ แต่เคารพ ยอมสยบ หนุนตัก รักหลงใหล ตวาดแวด เราก็ยิ้ม อิ่มเอมใจ ไม่ใช่ใคร ที่ไหนหนอ มันก็เมีย ถึงอ้วนล่ำ ดำต้อ แถมคอสั้น แปลกแบบมันจะหาได้ที่ไหนเนี่ย วันคืนผ่านเคยหยอกเย้า เคล้าคลอเคลีย ถึงละเหี่ยก็ต้องสู้อยู่กันไป ยามเมียยิ้มแรกแย้ม แก้มยะย้วย หัวเราะด้วยมีพลัง เสียงดังใหญ่ ขนหัวลุก สยดสยอง ต้องทำใจ อดทนไว้ อย่าถือสาโกรธเคืองมัน เพราะเมียคือเพื่อนคู่คิด ชีวิตคู่ ต้องคงอยู่ ช่วยถากถางทางสู่ฝัน เห็นสาวๆ คอยยิ้มหวาน หว่านสัมพันธ์ ต้องกัดฟันยอมอกหัก เพราะรักเมีย